มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็ไปจ่ายตลาดมาเนาะไปซื้อของเข้าห้องเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์คือ เอ่ออยู่บ้านอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าสอบแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อาทิตย์หน้ามีแบบ present อีกนะคะ ก็เลยแบบเออต้องอยู่บ้านเยอะหน่อยแล้วก็ต้องจัดห้องด้วยที่แม่เอ่อจัดของที่แม่ส่งมาให้เมื่อวานนะเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องบ้านแล้วกันเนาะก็เก็บห้องไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกันนะคะ ก็เอ่อ อ่าห้องนี้เนาะที่เราหานะคะ เราหามาจาก เอ่อพุดงซานเนาะเราไปที่พุดงซานนะคะ แล้วก็ไปหามาเอ่อระหว่างที่เราอยู่ไทยก่อนที่เราจะมาเราก็แบบหาในพวกแบบว่าพวกแอปเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าในแอปมันก็ค่อนข้างที่จะมีแบบว่า เอ่อห้องหลอกเยอะมากนะคะ แล้วเราก็เข้าไปในกลุ่มพวกกลุ่ม Facebook อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราจะเอ่อแปะชื่อกลุ่ม Facebook ไปให้นะคะ ตรงนั้นก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็นเอ่อคนต่างชาติเนี่ยเขามาขายสัญญาต่อบ้าง หรือว่าบางทีก็จะมีนายหน้าค่ะ ไปโพสต์ในกลุ่มเองบ้างอย่างเงี้ย ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันเนาะก็ลองแบบเออไล่ๆดู ถูกใจห้องไหนก็ลองทักไปถามดูอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะในกลุ่ม Facebook นะคะ แล้วก็เออเราหาอีกที่หนึ่งก็จะเป็น Naver ปุดงซานนะคะเอ่อในหน้าคนนี้ที่เราเจอเราไปเจอใน Naver ปุดงซานนี่แหละ เราเข้าไปในแบบ เอาเว็บเนาะหรือว่าเข้าไปในแอปก็ได้นะคะ แล้วก็แบบเอ่อหาเนาะว่าเราจะหาโซนไหนจริงๆตอนแรกเรากะว่าเราอ่ะจะไปอยู่แถวๆมหาลัยเหมือนเดิมเนาะคือไปอยู่โซนเดิม แต่ว่าตอนที่หาผ่านอินเทอร์เน็ตอะ โซนบ้านโซนนั้นอะมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยออกมาเลยมัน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 ไม่ค่อยมีอะค่ะเออก็เลยแบบ แล้วแบบพอมีห้องดีๆหน่อยมันก็คือราคาสูงมาก ซึ่งเทียบกับเงินเดือนที่เอ่อทุนให้ทางรัฐบาลให้เนี่ยก็มันไม่ได้เพียงพอต่อการที่จะจ่ายค่าห้องต่อเดือนแพงขนาดนั้นเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า เออเราอยากได้ที่ที่มันโอเคก่อนในช่วงแรกอะไรเงี้ยแบบในในที่ที่แบบราคามันไม่ได้สูงมากเนาะเราก็เลยเลือกอยู่ไกลเอ่อมหาลัยออกมาหน่อยนึงหาใน Naver บุดงซานนะคะแล้วก็ไปเจอเอ่อ ไปเจอเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นนายหน้าเนี่ยแหละนะคะ เป็นเป็นนายหน้าเจ้าเนี้ยแหละเขาไปแปะเอ่อ contact ของเขาไว้ใช่ไหมเออเราก็เลยเราก็เลยแบบลองเอา contact เขามาแล้วก็แบบติดต่อไปผ่าน KakaoTalk อะไรเงี้ยเนาะก็ทักไปว่าเออแบบคือถ้าเราจะจองตั้งแต่ตอนอยู่ไทยเนี่ยได้ไหมมีแบบมีรูปส่งรูปห้องให้ดูได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออต้องมาดูด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรา ล้มเลิกที่จะหาที่ไทยเนาะแล้วก็คือแบบว่ารอมาเกาหลีแล้วมาหาละกันเนาะพอมาถึงนะคะเราก็แบบเออทักไปหานายหน้าเนาะแล้วก็แบบเออเข้าไปที่สำนักงานเขาอะไรเงี้ยค่ะเข้าไปเขาก็เหมือนกับว่าจะให้เราเนี่ยดูในคอมพิวเตอร์ก่อนคือมันจะมีเป็นเหมือนไซต์เนาะเป็นเว็บไซต์ที่ทางปุดงซันอ่ะเขาใช้กันที่ทางทางนายหน้าเขาใช้กันซึ่งเขาก็บอกเราเนาะว่านายหน้าที่ไหนเขาก็ทำอย่างนี้กันหมดนั่นแหละไปที่ไหนก็คล้ายๆกันอยู่แค่ว่าเขาจะช่วยเราหาที่ที่ถูกใจให้เราได้มากแค่ไหนหรือว่าช่วยคุยกับเจ้าของตึกเจ้าของบ้านเนี่ยให้ให้ให้ลดราคาให้เราได้มากแค่ไหนแค่นั้นเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยอ๋อโอเคโอเคโอเคเนาะเราก็เลยแบบเออให้เขาดูเขาก็เหมือนกับว่าเข้าไปในเว็บไซต์ของปุดงซันใช่ไหมในนั้นมันก็จะมีเหมือนกับว่าคล้ายๆกับที่ที่เราเป็นคนหานั่นแหละคล้ายๆกับเวลาที่เราหาแหละคือพิมพ์ย่านไปเนาะมันก็จะขึ้นว่าเออ ที่ไหนมีห้องเจ้าไหนเจ้าไหนใครปล่อยปล่อยเช่าบ้างตอนนี้อะไรเงี้ยถ้าเราก็กดเข้าไปดูมันก็จะขึ้นรูปเหมือนเวลาที่เราดูในในแอปต่างๆเลยค่ะก็เหมือนเหมือนแบบนั้นแต่แค่ว่าอันนี้จะเป็นโซนของทางปุดงซานที่เขาแบบหาให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จิ้มดูจิ้ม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  ทีเนี้ยถ้ามีบ้านที่เราดูแล้วเราโอเคเขาก็ค่อยจะโทรไปหาเจ้าของตึกอะไรเงี้ยเนาะว่าเออจะเข้าไปดูห้องมีห้องว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออผู้เช่าเนี่ยเป็นต่างชาตินะโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาไหวที่ราคาเท่านี้เท่านี้พอที่จะลดค่ามัดจำให้ได้ไหมหรือลดอะไรตรงไหนให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเจ้าของเขาโอเคบอกโอเคเข้ามาดูได้เลยก็เราก็ค่อยแบบเออในหน้าเนี่ยก็ค่อยพาเราเนี่ยไปดูห้องนะคะมันก็จะ step มันก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ยวันนั้นก็คือจิ้มหน้าคอมอะดูแบบ เป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะว่าเออเราจะเอาห้องไหนห้องไหนบ้างแล้วเราก็ค่อยไปตามนั้นเนาะเขาก็จะแบบพาเราไปตามนี้โอเคที่แรกไปดูห้องนี้ที่นี่ไปดูห้องนี้ไปดูห้องนี้เนี่ยแล้วทีเนี้ยวันนั้นอะที่เราไปดูอะคือเราไปดูแค่ประมาณ สามสี่ ที่แค่นี้ค่ะเพราะว่า เราเหนื่อย วันนั้นคือเราเหนื่อยแล้วแล้วจริงๆเราคิดว่าอีกวันนึงอะก็จะไปดูอีกแต่ว่าไปไปมาๆเราอะ คือด้วยความมันเหนื่อยแล้วเนาะแล้วมันก็คิดอะไรไม่ถี่ถ้วนนะคะก็เลยตัดสินใจแบบรวดเร็วทันใจเอาเป็นห้องนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อเทียบกับห้องนี้กับอีก สองสาม ห้องที่ไปดูมาวันนั้นน่ะเนาะห้องนี้ก็ถูกใจเรามากที่สุดถูกใจในที่นี้คือเอ่อของมันครบเนาะของมันครบนะคะแล้วก็รายเอ่อค่าเช่ารายเดือนมันก็ไม่ได้แบบ รุนแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้ววันที่เราเข้ามาคือมันมีทุกอย่างครบเลยอีกสามห้องที่เหลือมันไม่มีคือแบบมันไม่มีเตียงไม่มีแบบโต๊ะไม่มีอะไรให้อะไรเงี้ยมีแค่ built-in บางอย่างให้อะไรเงี้ยแต่ห้องนี้คือมีเตียงมีโต๊ะคือมีตู้มีคือมีทุกอย่างครบแล้วพร้อมเข้าอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากได้ห้องที่มันมีเตียงมีของครบแล้วแล้วเราเหลือแต่เหลือแต่ตัวที่เข้าอยู่เนาะแล้วทีนี้จริงๆอ่ะเราอ่ะอยากได้ห้องที่มันเป็นแบบ กั้นใช่ป่ะแบบว่าเป็นเป็นกั้นครัวกับห้องแต่ว่าจริงๆของตึกนี้มันมีนะห้องห้องอีกฝั่งนึงแต่ว่าวันนั้นที่เราเข้าไปอ่ะเมื่อเทียบตำแหน่งห้องของห้องฝั่งนี้กับห้องฝั่งนู้นอ่ะเรารู้สึกเราชอบห้องฝั่งนี้มากกว่าเราก็เลยยอมเอาห้องที่มันไม่ได้กั้นครัวนะคะอืมเพราะว่าห้องนี้มันมีหน้าต่างแต่ห้องอีกฝั่งนึงอ่ะมันไม่มีหน้าต่างนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันอึดอัดแล้วเราก็ไม่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฟอร์นิเจอร์อ่ะมันวางในตำแหน่งที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเขาวางในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าโอเคมันมันมันเหมาะแล้วมันก็มีหน้าต่างเนาะแล้วเออเรื่องครัวเนี่ยเราก็โอเคไม่เป็นไรคิดว่าทนไปก่อนอะไรเงี้ยได้เนาะเออเราก็เลยเลือกเป็นห้องนี้นะคะเอ่อห้องนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยมันมัดจำอยู่ที่สองล้านวอนใช่ไหมนะสองล้านวอนเนาะแล้วก็ค่ารายเดือนเนาะรายเดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสองนะคะคือถูกกว่าห้องครั้งก่อนที่เราอยู่จริงๆเราอยากกลับไปอยู่ห้องครั้งก่อนมากนะแต่ห้องครั้งก่อนคือแบบ ราคาแบบขึ้นเป็นอีกเท่าตัวเรารู้สึกว่าไม่ไหวเนาะคือค่าค่ามาจำก็แพงนะคะรายเดือนก็แพงขึ้นรู้สึกว่าไม่ไหวนะคะเราก็เลยแบบเออเอาเป็นที่นี่เนาะที่นี่ก็คือต่อเดือนห้าแสนสองพอตกลงว่าจะเอาที่นี่กับเขาเนาะเราเราก็จ่ายไปครึ่งนึงก่อนค่ะจ่ายค่ามาจำไปครึ่งนึงคือล้านวอนก่อนเนาะแล้วก็พอวันที่มาเซ็นสัญญานะคะเราก็จ่ายไปอีกล้านหนึ่ง อืมค่าค่ามาจำอีกล้านหนึ่งแล้วก็บวก ค่ารายเดือนเดือนแรก ไปเลยแล้วทีเนี้ย <laughs> ตึกเราอ่ะคือเขาคิดค่าที่นอนด้วยคือเราไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดคือเขามีที่นอนให้คือเราเลือกเข้าที่นี่เพราะว่ามันมีที่นอนแต่ว่าเขาบอกว่าต้องจ่ายค่าที่นอนด้วยนะอีก สามพัน บาทอีกประมาณ สามพัน เอ้ยใช่ปะวะ เออเท่าไหร่นี่แหละลืมไปแล้วเอออ่ะคือก็คือเราต้องจ่ายค่าที่นอนด้วยเว้ยเราก็แบบเรางงอะทำไมต้องจ่ายด้วยอะมันก็ไม่ต่างจากเราซื้อเองเนอะว่าแต่ว่าเอออะซื้อความสบายคือเราไม่ต้องซื้อเองเพราะว่ามาตอนแรกๆเนาะเราจะสั่งของสั่งอะไรก็ลำบากเนาะก็เลยแบบเออ จ่ายก็จ่ายขนาดเราให้เพื่อนคนเกาหลีถามนะว่าแบบเออทำไมต้องจ่ายก็เหมือนแกบอกว่าตึกเนี้ยเคยมีคนไทยเคยมีแบบว่าคนต่างชาติมาอยู่เยอะนู่นนี่นั่นแล้วแม่งใช้ของแบบไม่รักษาไม่อะไรเขาก็ต้องเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ว่ากันนะแล้วก็เลยอ้าวโอเคโอเคโอเคเก็บก็เก็บจ่ายก็จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบว่าก็มีจ่ายค่ามาจำเนาะจ่ายเดือนแรกนะคะแล้วก็จ่ายค่าที่นอนไปด้วยนะคะของเราแล้วก็มีจ่ายค่านายหน้าด้วยค่านายหน้าอ่าประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเราไปคิดเดี๋ยวเราคิดรวบยอดออกมาให้นะทุกคนลงปึ๊บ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 ออกมาให้นะว่าตอนตอนแรกเราจ่ายอะไรไปบ้างนะคะเออแล้วก็สัญญาที่ทำเนาะเราทำสัญญาไปหนึ่งปีนะคะ <laughs> จริงๆอ่ะเราอยากจะอยู่แค่หกเดือนคือเราอยากจะอยู่แค่หกเดือนแค่เทอมเดียวเนาะแล้วอีกเทอมนึงอ่ะจะดูว่าจะย้ายไปแถวมหาลัยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าป้าเจ้าของบ้านนะ แกบอกว่าต้องอยู่แบบปีหนึ่ง <laughs> เราก็เลยว่าปีหนึ่งเลยเหรออะไรเงี้ยแต่แบบไม่ทันแล้วไงเพราะว่าจ่ายมาจำเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วเราก็แบบจริงๆเราอยากเปลี่ยนแหละแต่แบบมันไม่ทันแล้วมันทำอะไรไม่ทันแล้วเราก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็ได้คือคือเราเรารู้สึกไม่ค่อยชอบ ป้าเจ้าของตึกเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบสิคือเราเรารู้สึกว่าแกแปลกๆเรารู้สึกว่า แกเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเราก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากอยู่นานขนาดนั้น คือเราคิดว่าถ้าตัวเจ้าของบ้านไม่มีปัญหา อยู่ปีนึงเราคงไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเจ้าของบ้านมีปัญหา อยู่ปีนึงมันทรมานมากเลยนะทุกคน <laughs> เราก็เลยแบบโอเคลองอยู่ไปก่อน คือทำอะไรไม่ได้แล้วไงสัญญาก็คือหนึ่งปี ก็ทำอะไรไม่ได้ เออ แล้วก็แบบลองอยู่ไปใช่ไหม ซึ่งเราก็รู้สึกไม่ได้ถูกชะตากับป้าเจ้าของตึกสักเท่าไหร่ แกไม่ได้ร้ายนะ หรือว่าแกไม่ได้ไม่ดีกับเรานะ แต่เราแค่รู้สึกว่ามันแปลกอะเออ มันรู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่เออ ก็ดีแหละ แกไม่ได้ค่อยมายุ่งอะไรกับเราหรอก แต่ว่านานๆทีแบบ ถ้าแบบเวลาเราถามอะไรแกใช่ปะ แกก็จะแบบโทรมาหาเงี้ย แล้วก็คุยกับเราเป็นชั่วโมงเลยทุกคน คุยถามถามสี่ถามแปดอะโอเค วันแรกที่เราเข้ามาแล้วโทรมาถามอะมันเป็นเรื่องปกติเข้าใจได้ แกก็ระแวงเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติแล้วเคยมีคนไทยมาอยู่แล้วใช้ห้องแกไม่ดีอะไรเงี้ย แกก็ระแวงเป็นเรื่องธรรมดา แกก็มาซักถามเราเนาะ เราเป็นใครมาจากไหน เป็นนักเรียนเหรอ นักเรียนจริงหรือเปล่า เรียนเอกอะไรอะไรเงี้ย เป็นคนไทยนับถือศาสนาอะไรอะไรเงี้ย คือถามทุกอย่างมีแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ คือแบบมันจู้จี้เกินไปอ่ะ เออ เราก็รู้สึกว่าโห ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเรารำคาญ เราเราเราคงไม่ไหวอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคพอผ่านผ่านแบบวันแรกๆไปเนาะ แกก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรา เราก็ใช้ชีวิตปกติเนาะ ก็คือหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ยุ่งขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ชอบอะ แล้วคือแบบแกก็อยู่แบบชั้นข้างบนเนาะ แบบแกอยู่ชั้นเจ็ดอะ แกอยู่อยู่ตึกเดียวกันกับผู้เช่าอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มันก็มีอีกเรื่องนึงที่แปลกเว้ย คือห้องเราอะต่อเดือนอะมันห้าแสนสองก็จริงเนาะ แต่ว่าจ่ายจ่ายค่าน้ำไฟค่าแก๊สอะไรเงี้ยแยกนะทุกคน ทีเนี้ยเราก็แบบด้วยความเดือนแรกเนาะ เราก็คือครั้งก่อนที่เราอยู่ห้องอะเอ่อห้องห้องครั้งที่แล้วที่เราอยู่อะหกแสนวอนต่อเดือนอะมันรวมน้ำไฟไปหมดแล้วไง เราไม่ต้องจ่ายอะไรแยกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราต้องมาจ่ายพวกน้ำไฟอะไรเงี้ยแยกเอง เราก็อยากรู้เนาะว่าเออเดือนแรกเราใช้ไปเท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าเออเราจะต้องเก็บเงินเผื่อส่วนตรงนี้ไว้แค่ไหน แล้วตรงไหนที่มันเปลืองเราจะได้ประหยัดใช้ในเดือนถัดไป แต่แบบพอเราทักไปถามแกว่าค่าน้ำค่าไฟหนูต้องจ่ายยังไง ทำไมมันไม่มีบิลไม่มีอะไรมาเลย สรุปคือตึกเนี้ยเขามีระบบการจ่ายแบบประมาณว่าเขาเก็บทั้งตึก คือไอ้ใบแจ้งไอ้บิลอะมันจะส่งมาที่ป้าเจ้าของตึก แล้วครบสามเดือนเราจะจ่ายให้ป้าเขาทีนึง เราก็งงอะไรเงี้ย มันมีด้วยเหรอ เราก็เลยไปถามเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าเออมันก็มีแหละอะไรประมาณนี้อะ แต่แต่เราก็รู้สึกว่าแล้วทำไมต้องทีละสามเดือนอะไม่เข้าใจอะ ก็ทีละเดือนต่อเดือนไปเลยดี เออทำไมจะต้องมาแบบมาสามเดือนทีนึงสามเดือนทีนึง แล้วเออกูจะต้องแบบเหลือเงินเผื่อส่วนนี้ยังไงอะไรเงี้ย เออเราก็รู้สึกแบบก็แปลกๆอะไรเงี้ย คือเพื่อนเราเองที่เป็นคนเกาหลีเนาะเขาก็บอกว่าเออป้าแกก็แปลกๆ คือถึงจะไม่ได้แปลกขนาดนั้น แต่มันก็แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย เราเองก็รู้สึกเหมือนกัน คือคือเราไม่รู้ว่าเออสิ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติของที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ แบบทุกแบบแต่ละอย่างที่ป้าแกทำแต่ละอย่างที่ป้าแกถามเราหรือแกพูดคุยกับเราอะไรเงี้ย เราไม่รู้มันปกติไหมอะไรเงี้ย แต่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเออมันก็แปลก มันก็เป็นอะไรที่แปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็เออขอให้อย่าให้ที่นี่มันมีปัญหาอะไรอีกเลย เพราะว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเราต้องถามป้า เราเราเป็นไปได้เราไม่อยากคุยอะไรกับป้าเลย <laughs> แต่ว่าเออนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่มาแล้วแบบเดือนกว่าเนาะ ก็รู้สึกว่า อยู่ได้นะคะ อยู่ได้อืมแต่ถามว่าอยากย้ายไหมอยากค่ะ คือมันอยู่ได้ตรงที่ว่า คือมันอยู่คนเดียวมันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะเออห้องเออเลยคือของมันครบมันอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ชอบเลยหนึ่งคือตัวห้องเองอะสกปรกมาก ตั้งแต่เข้ามาอยู่ครั้งแรกสกปรกมากๆค่ะทุกคน แล้วก็สองคือเออป้าแกแปลก มีสองอย่างเนี่ย เออใครอยากใครแบบเออหาบ้านหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เออลองทำทำตามที่เราทำดูนะว่าแบบโอเคไหมแต่จริงๆอะถ้าจะให้เราแนะนำอะไรเงี้ยนะคะ เราคิดว่าถ้าจะหาผ่านนายหน้าหรือว่าแบบไปที่สำนักงานของแบบนายหน้าอะไรเงี้ยไปที่ปูดงซันอะไรเงี้ยเราคิดว่าเข้าไปเหอะสุ่มๆเข้าไปเลยทุกคนแล้วทุกคนจะไปอยู่ย่านไหนทุกคนก็สุ่มเข้าไปเลยเข้าไปหลายๆที่อะทุกคนแล้วแล้วเอามาตัดสินใจนะถ้าเขาว่าเราว่าทำแบบนั้นอะน่าจะแบบโอเคดีกว่าเนาะส่วนสำหรับที่ที่เราหาหรือว่าปูดงซันที่เราหาหรือว่าบ้านที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำปูดงซันทุกคนเข้าเลยค่ะที่ไหนก็คล้ายๆกันเหมือนๆกันนะคะเพราะนั้นสุ่มเข้าไปเลยก็ได้นะคะถ้าใครที่แบบเอ้ยหาว่าเฮ้ยอยากจะมาอยู่ตึกเดียวกันกับเราไหมอะไรเงี้ย <laughs> เราไม่แนะนำนะคะคือมันไม่ได้ไม่ดีขนาดนั้นเนาะแต่มันไม่ได้ดีถึงขนาดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากแนะนำอะไรเงี้ยคือแม้กระทั่งตัวเราเองเรารู้สึกว่าเป็นไปได้นะเราอยากออกเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็อยู่ได้ขอแค่ป้าแกไม่มายุ่งกับเราก็พอแล้วก็ถึงเวลาจ่ายเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วก็จ่ายคืนจ่ายจ่ายแกไปจ่ายแกไปแค่นั้นก็พออะไรเงี้ยแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าสมมติแบบครบสามเดือนไปเงี้ยค่าน้ำค่าไฟแพงเกินอย่างเงี้ยเราจะให้เพื่อนเรามาช่วยไฟกับป้าให้นะคะว่าเฮ้ยทำไมค่าน้ำไฟแปลกไปเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> นะทุกคนเออเราก็คิดว่าเออก็น่าจะทำอย่างนั้นนะโอเคนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโอเควิธีการหาบ้านของเรานะคะแล้วก็ราคาอะไรต่างๆเนาะแบบว่ามาอัปเดตให้ฟังนะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะถ้าทุกคนจะหาก็หาดีๆนะคะแล้วก็ดูเจ้าของบ้านด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าตัดสินใจผิดพลาดแบบเรานะคะคือเราตัดสินใจผิดพลาดก็จริงแต่ไม่ได้รู้สึกว่าผิดพลาดขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าเออถ้าคิดดีกว่านี้อาจจะพอใจมากกว่านี้อะไรเงี้ยเอออันเนี้ยเราไม่ได้พอใจร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเนาะอืมเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าทุกคนจะหานะทุกคนค่อยๆคิดนะคะค่อยๆคิดค่อยหาอย่าอย่าตัดสินใจเร็วแบบเรา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเออมาแบบไม่โอเคทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะอืมเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเราจะเก็บห้องทำกับข้าวกินข้าวนะคะแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือต่อเนาะสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ก่อนแล้วกันนะคะถ้ามีเวลาว่างก็จะมาอัปเดตมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ